สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีอีกหนึ่งงานนะคะที่ถือว่าประสบความสำเร็จนั่นก็คืองาน Money Expo นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยไปจัดกันที่โคราชนะคะก็ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยมียอดธุรกรรมที่ตรงตามเป้าหมายกับผู้จัดงานได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมหกรรมการเงิน Money Expo ก็จะจัดกันปีหนึ่งหลายครั้งทีเดียวล่าสุดทางด้านคุณภัคณีวิริยะรังสฤษดิ์นะคะประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo ค่ะบอกว่างานมหกรรมการเงินที่โคราชครั้งที่14 Money Expo โคราช 2020 นะคะจัดไปแล้ว 7-9 สิงหาคมที่ MCC Hall The Mall โคราชมีประชาชนและก็ผู้ประกอบการธุรกิจสมัครใช้บริการทางการเงินและลงทุนกว่าประมาณ 20,000 รายมียอดธุรกรรมการเงินเกิดขึ้นในงาน 3 วันรวมกัน 6,500 ล้านบาทถือว่าสูงกว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้นะคะซึ่งธุรกรรมอันดับหนึ่งที่คนใช้บริการมากก็คือสินเชื่อบ้านแล้วก็รีไฟแนนซ์ค่ะมีผู้สมัครใช้บริการเป็นเงินกว่า 3,900 ล้านบาทเพราะมีโปรโมชั่นพิเศษอัตราดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนแล้วก็มีเฉพาะในงานเท่านั้นนะคะผู้กู้ก็ยังได้รับเงื่อนไขพิเศษอย่างอื่นด้วยเช่นการยกเว้นค่าธรรมเนียมประเมินราคาค่าจดจำนองค่าธรรมเนียมการยื่นกู้รวมทั้งแคมเปญรีไฟแนนซ์อัตราดอกเบี้ยต่ำก็ช่วยให้ผู้กู้มีภาระผ่อนบ้านต่อเดือนที่ลดน้อยลงไปส่วนสินเชื่อ SME ค่ะมียอดกู้สูงเป็นอันดับ 3 กว่า 500 ล้านบาทนะคะมีผู้ประกอบการ SME มาขอกู้ในหลากหลายอุตสาหกรรมทั้งท่องเที่ยวรับเหมาก่อสร้างร้านอาหารร้านค้าส่วนใหญ่จะเป็นการกู้เพื่อไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในช่วงที่เจอปัญหาการระบาดของโควิด -19 ค่ะซึ่งภายในงาน SME Bank ก็ได้นำแคมเปญเสริมภูมิคุ้มกันสร้างแกร่งธุรกิจสู้ภัยโควิด -19 พา SME อยู่รอดนะคะมีสินเชื่อ SME ดอกเบี้ยถูก 3% ต่อปีพร้อมวัคซีนเสริมแกร่งธุรกิจเติมความรู้เพิ่มรายได้ขยายตลาดผ่านระบบออนไลน์ได้อีกด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะและอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะยังมีวิดีโอที่น่าสนใจให้ได้ชมกันอีกเพียบเลยนะคะและถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆแล้วก็เข้าไปได้ใน Facebook TNN Live ค่ะช่องทางการรับชมของเรายังมีอีกหลากหลายช่องทางง่ายๆนะคะเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ล่ะค่ะ